ครับผมเพื่อนๆครับก็คลิปนี้ผมจะพาเพื่อนๆไปทำการเปลี่ยนโซ่ราวลิ้นของ Honda Wave 110i รุ่นสตาร์ทมือนะครับ ย้ำว่าเป็นรุ่นสตาร์ทมือนะครับเพื่อนๆซึ่งในรุ่นสตาร์ทมือนั้นจะมีอุปกรณ์เพิ่มเข้ามาภายในห้องจานไฟ เยอะแยะมากมายหลายชิ้นส่วนกันเลยทีเดียวนะครับเพื่อนๆจะเป็นอะไรบ้างนั้น เดี๋ยว เพื่อนๆจะได้เห็นไปพร้อมๆกันพร้อมทั้ง นะครับ คลิปนี้จะพาเพื่อนๆไปดูยางกลิ้งยางกดนะครับ ชุดปรับตึงโซ่ราวลิ้นอัตโนมัตินะครับเพื่อนๆว่าอยู่ในสภาพที่พร้อมใช้งานหรือไม่สึกหรอมากน้อยแค่ไหนนะครับเพื่อนๆอันดับแรกเลยนะครับเพื่อนๆก็นะครับใช้ตัวดูดเกลียวหยาบนะครับ แกนใหญ่นะครับเพื่อนๆ นะครับแกนใหญ่นะครับของเวฟตัว 110i จะเป็นแกนใหญ่นะครับเพื่อนๆนะครับ แล้วทีนี้นะครับ เราก็กระแทกลงไปตรงๆก่อนนะครับ แล้วก็ตีหมุนนะครับ ตีหมุนแบบนี้แล้วก็กระแทกกลางลงไปเรื่อยๆ ตีหมุนกระแทกกลางตีหมุนนะครับเพื่อนๆวิธีการดูดจานไฟให้ตีแรงๆเลยนะครับเพื่อนๆนะครับค้อนใหญ่ๆยิ่งดีนะครับเพื่อนๆนะครับนี่นะครับ หลังจากที่เราถอดออกมาสิ่งที่ควรจะระวังมากที่สุดนะครับ ก็คือเม็ดลูกปืนวันเวสตาร์ทนะครับเพื่อนๆตรงนี้นะครับที่ติดอยู่กับจานไฟแม่เหล็กที่ติดอยู่กับแม่เหล็กจานไฟนี้ นะครับเขาเรียกว่า one way start นะครับย้ำนะครับ one way start นะครับซึ่งนะครับอย่าไปเข้าใจผิดนะครับ ระหว่าง one way start กับ one way clutch คนละอย่างกันนะครับเพื่อนๆ one way start จะเป็นตัวฟรีนะครับ ฟรีได้เวลาเครื่องยนต์สตาร์ทติดแล้วนะครับเพื่อนๆนะครับจะเป็นอุปกรณ์ที่ควบคุมในระบบสตาร์ทมือนะครับเพื่อนๆส่วน one way clutch ก็จะเป็นอุปกรณ์ที่นะครับจะมาควบคุมในการสตาร์ทเท้า นะครับเพื่อนๆมันอยู่คนละส่วนกันนะครับ ตัวนี้จะควบคุมเกี่ยวกับระบบสตาร์ทมือนะครับเพื่อนๆซึ่งนะครับต่อไปนะครับตรงนี้ที่ผมหยิบออกมานะครับเพื่อนๆก็จะเป็น นะครับชุดเฟืองสตาร์ทนะครับเฟืองสะพานนะครับเฟืองสะพานนะครับสำหรับ เป็นสะพานนะครับข้ามมาสตาร์ทนะครับข้ามมาขับเฟืองสตาร์ทนะครับเฟืองสตาร์ทก็จะไปขับ one way one way ก็จะไปขับชุดแม่เหล็กจานไฟเป็นทอดๆไปนะครับเพื่อนๆเวลาดึงออกมานะครับเพื่อนๆไม่ต้องห่วงว่าจะมีแหวนนะรุ่นนี้ไม่มีแหวนรองนะครับเพื่อนๆนะครับทีนี้ตัวนี้เป็นเฟือง one way start นะครับเฟือง one way start นะครับดึงออกมาเลยนะครับ เฟือง one way start จะมีลูกปืนเข็มนะครับ1ตัว1ตลับแล้วกันนะครับเพื่อนๆนะครับ นะครับ ทีนี้นะครับเพื่อนๆก็สามารถเอาโซ่ราวลิ้นออกได้เลยนะครับเพื่อนๆแต่ในการที่เราจะเอาโซ่ราวลิ้นออกนะครับเพื่อนๆบางทีนะครับมันอาจจะไปติดตัวกดโซ่ราวลิ้นนะครับเพื่อนๆ ในกรณีที่เราจะ ปล่อยให้ ตัวดันโซ่นะครับตัวดันโซ่หรือว่าตัวปรับตึงโซ่อัตโนมัติหย่อนลงนะครับเพื่อนๆก็นะครับจริงๆแล้วมีน็อตคลายเบอร์10อยู่ด้านข้างนะครับข้างๆคันเกียร์นะครับเพื่อนๆก็คลายไล่น้ำมันออกก็แล้วกันหรือเพื่อนๆจะคลายน็อตเบอร์14ที่อยู่ด้านล่างนะครับใต้กระบอกดันโซ่หรือว่าตัวตึงโซ่อัตโนมัติคลายออกเลยก็จะมีสปริง1ตัวนะครับเพื่อนๆนะครับจากนั้นแกนกระบอกดันโซ่ก็จะหลุดออกมานะครับเพื่อนๆนะครับ ตรงนี้นะครับมีอยู่แค่นี้เองนะครับเพื่อนๆในห้องนี้นะครับเพื่อนๆ นะครับทีนี้นะครับผมก็พยายามดันดูแล้วนะครับว่า ชุดกระบอกดันโซ่นั้นไม่สามารถกดลงไปได้นะครับกดไม่ลงไม่ยุบตัวนั่นหมายความว่ากระบอกดันโซ่หรือว่าชุดปรับตึงโซ่อัตโนมัตินั้นยังทำงานได้เป็นปกติดีอยู่นะครับเพื่อนๆก็ถือว่าสมบูรณ์ 100% แล้วกันนะครับเพื่อนๆครับผมพอดีนะครับว่าจะเอาโซ่ราวลิ้นออกนะครับเพื่อนๆแต่ว่าเอาออกไม่ได้เพราะว่าตัวดันโซ่ราวลิ้นนะครับยังคงกดอยู่นะครับยังคงกดอยู่นะครับเพื่อนๆนะครับ เราจำเป็นนะครับจะต้องทำการปลด นะครับปลดหรือว่าถอด ตัวกระบอกดันโซ่ราวลิ้นออกหรือว่าชุดปรับตึงโซ่อัตโนมัติเราต้องถอดออกก่อนนะครับเพื่อนๆนะครับเดี๋ยวเพื่อนๆจะได้เห็นว่า นะครับ ตัวชุดตัวปรับตึงโซ่อัตโนมัตินะครับเพื่อนๆมีอะไรบ้างภายในชุดกระบอกนี้นะครับเพื่อนๆนะครับเพราะว่าผมเห็นเพื่อนๆหลายๆท่านนะครับไปคลายออกนะครับไปคลายออกนะครับคลายออกมาปั๊บ นะครับมันจะมีสปริงหลุดออกมากับกระบอกดันโซ่หลุดออกมานะครับเพื่อนๆนะครับคลายเบอร์14ข้างล่างคงคิดว่าเป็นน็อตถ่ายน้ำมันเครื่องจริงๆแล้วมันไม่ใช่นะครับเพื่อนๆนะครับเนี่ยไอกระบอกดันโซ่ราวลิ้นตัวที่ผมชี้อยู่นะครับเพื่อนๆนี่มันจะมีน็อตเบอร์14เนี่ยนะครับ ถ้าคลายออกปั๊บนะครับบางทีมันหลุดออกมาทั้งชุดเลยนะครับเพื่อนๆถ้าหลุดออกมาทั้งชุด นะครับเวลาเพื่อนๆประกอบนะครับผมเห็นเพื่อนๆประกอบผิดนะครับเพื่อนๆ ผมเห็นหลายท่านประกอบผิดเอาสปริงเข้าไปก่อนแล้วค่อยเอากระบอกดันโซ่ตามเข้าไปทีหลังนะครับเพื่อนๆไอ้สปริงตัวนั้นนะครับนี่ตัวนี้นะครับเพื่อนๆนี่จริงๆแล้วสปริงมันอยู่ข้างนอกนะครับ น็อตถอดน็อตออกมาน็อตกับสปริงจะติดกันนะครับเพื่อนๆนี่จะ ต่อชิวกันแบบนี้นะครับแล้วก็ดันกระบอกดันโซ่ออกมานะครับเพื่อนๆ พอเราดันกระบอกดันโซ่ออกมานะครับ นี่นะครับก็จะออกมาแบบนี้นะครับนี่นะครับอันนี้เขาเรียกว่ากระบอกดันโซ่นะครับที่หัวกระบอกดันโซ่มียางอยู่1ตัวนะครับตรงนี้ถ้าแข็งกระด้างนะครับหรือว่าแตกนะครับสามารถซื้อมาเปลี่ยนเฉพาะยางอุดกระบอกดันโซ่ได้นะครับมีแยกขายนะครับเพื่อนๆเวลาประกอบเขาก็จะอยู่แบบนี้นะครับ นะครับ ทีนี้พอเราเอาชุดกระบอกดันโซ่หรือว่าตัวปรับตึงโซ่อัตโนมัติออกนะครับเพื่อนๆทีนี้ก็ไม่มีแรงกดไปที่โซ่แล้วนะครับเพื่อนๆเราสามารถถอดโซ่ราวลิ้นออกได้เลยนะครับเพื่อนๆนี่นะครับถอดง่ายๆเลยนะครับเพื่อนๆนะครับตรงนี้นะครับเป็นโซ่ราวลิ้นแบบไม่ซับเสียงนะครับเพื่อนๆก็สามารถถอดออกมาได้อย่างง่ายดายเลยนะครับเพื่อนๆ เพราะว่าในเคสนี้เราจะทำการเปลี่ยนโซ่ราวลิ้นไปเลยนะครับเพื่อนๆกลัวว่าเครื่องจะไม่เงียบนะครับเพื่อนๆกลัวว่าเครื่องจะไม่เงียบนะครับก็เลยจำเป็นต้องเปลี่ยนไปเลยนะครับเพราะว่าโซ่ราวลิ้นตัวหนึ่งก็ไม่กี่บาทนะครับเพื่อนๆดีกว่ามารื้อรอบที่2นะครับเพื่อนๆเหนื่อย นะครับขี้เกียจรื้อนะครับเพื่อนๆก็ ไหนๆได้ยกเครื่องลงมาทำเครื่องแล้วก็ นะครับจัดการนะครับเปลี่ยนโซ่ราวลิ้นออกเลยนะครับเพื่อนๆแล้วทีนี้ไอ้ยางกลิ้งโซ่ยางกดโซ่เราก็ต้องเปลี่ยนยางกระบอกดันโซ่ผมก็ต้องเคลียร์นะครับเพื่อนๆนะครับเพราะว่ารู้สึกว่าจะแข็งกระด้างแล้วนะครับ ผ่านการใช้งานมามันเป็นยางนะครับเพื่อนๆมันเป็นยางแล้วมันโดนความร้อนนะครับเพื่อนๆแข็งกระด้างกรอบแล้วก็จะแตกในที่สุดนะครับเพื่อนๆดังนั้นผมก็เลยจะทำการเปลี่ยนนะครับส่วนเฟืองที่ผมหมุนอยู่ตอนนี้ก็คือเฟืองขับปั๊มน้ำมันเครื่องนั่นเองนะครับเพื่อนๆตัวที่ผมจับอยู่ในขณะนี้ก็คือยางกดโซ่นะครับเพื่อนๆก็เรียกว่ายางกดโซ่นะ ซึ่งยางกดโซ่ก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่เราจะต้องทำการเปลี่ยนอยู่แล้วนะครับส่วนเฟืองตรงนี้ที่ผมหมุนอยู่นะครับเป็นเฟืองขับปั๊มน้ำมันเครื่องนะครับเพื่อนๆในเคส นี้นะครับผมจะไม่ได้เปลี่ยนเฟืองขับปั๊มน้ำมันเครื่องนะครับเพราะว่าเฟืองยังดีอยู่นะครับเพื่อนๆเฟืองยังดีอยู่อยู่ในสภาพที่สมบูรณ์นะครับ ก็นะครับถือว่าใช้งานได้นะครับเพื่อนๆเฟืองไม่ล้มเฟืองยังอยู่ครบนะครับ นี่นะครับเพื่อนๆเอานะครับต่อไป ก็จะเป็นการแนะนำนะครับ วิธีการดูความสึกหรอของชุด สตาร์ทมือนะครับเพื่อนๆหรือว่า one way start นะครับเพื่อนๆ นะครับในตรงนี้นะครับเวลาเครื่องยนต์ทำงานหรือว่าเวลาเราประกอบเข้าไปนะครับนี่นะครับเราจะหมุนเข้านะครับนี่ one way start มันจะหมุนได้ด้านเดียวนะครับเพื่อนๆด้านนี้หมุนได้นะครับ แต่เวลาเราหมุนกลับมันจะล็อกเหมือนฟรีจักรยานนะครับเพื่อนๆ นะครับนี่นะครับ ทีนี้นะครับเพื่อนๆเมื่อใช้งานนานไปนะครับไอ้ one way start ลูกปืนมันก็จะสึกนะครับพอลูกปืน one way start สึกนะครับ one way start ก็จะไม่ล็อกเวลาเราสตาร์ทมันจะฟรีทิ้งนะครับเพื่อนๆในลูกปืน one way ตรงนี้นะครับ รวมไปจนถึงไอ้เฟืองเนี่ยนะครับเฟืองสตาร์ทตรงนี้นะครับเฟือง one way start ตรงนี้นะครับที่ไปสวมเข้านะครับตรงนิ้วโป้งผมมักจะสึกหรอนะครับเพื่อนๆถ้า เกิดอาการฟรีนะครับสตาร์ทแล้วนะครับสตาร์ทมือฟรีทิ้งนะครับเพื่อนๆก็ให้เปลี่ยนชุด one way คลัตช์แล้วก็ชุดเฟือง one way คลัตช์ไปเลยนะครับเพื่อนๆนี่ทั้ง2ชุดนี้เปลี่ยนไปเลยนะครับเพื่อนๆเปลี่ยนเฉพาะ one way คลัตช์นะแม่เหล็กไม่ได้เปลี่ยนนะครับเพราะว่า one way คลัตช์เขาใช้น็อตนะครับรูปน็อตหัวดาวนะครับยึดติดกันกับแม่เหล็กจานไฟไว้นะครับเพื่อนๆนะครับนี่นะครับรับรองว่า ในของค่ายนี้นะครับแม้กระทั่งว่ารถจีนนะครับชุด one way สตาร์ทนี่ไม่มีคำว่าน็อตขาดนะครับเพื่อนๆไม่เหมือนรถบางรุ่นนะครับรถบางรุ่นดูเหมือนน็อตจะกรอบแล้วก็น็อตตัวเล็กมันจะขาดบ่อยนะครับเพื่อน นะครับในคลิปหน้านะครับผมจะพาเพื่อนๆไปทำการถอดเพื่อทำการ ล้างไส้กรองน้ำมันเครื่องของเวฟ 110i สาเหตุก็เพราะว่ายางกลิ้งโซ่นะครับยางกลิ้งโซ่ ตัวที่ผมถือเมื่อกี้นะครับมันสึกหรออย่างมากนะครับเพื่อนแล้วก็ยางกดโซ่ตรงนี้ก็สึกหรอนะครับเพื่อนๆ เศษชิ้นส่วนที่สึกหรอนะครับจะไหลไปรวมกันหรือว่าไปกองอยู่ที่ไส้กรองน้ำมันเครื่องนะครับอาจจะทำให้ไส้กรองน้ำมันเครื่องอุดตันนะครับเพราะว่าเคสนี้ผมต้องทำการคว้านเปลี่ยนเสื้อสูบเปลี่ยนลูกสูบแหวนนะครับก็เลยจำเป็นต้องถอดออกมาเคลียร์นะครับเพื่อนๆไม่งั้นประกอบเข้าไปแล้วใช้งานไปสักพักหนึ่งนะครับ เศษยางอุดกระบอกดันโซ่ยางกลิ้งโซ่ยางกดโซ่มันจะวิ่งไปอุดตันไส้กรองน้ำมันเครื่องทำให้น้ำมันเครื่องไม่ขึ้นไปหล่อเลี้ยงนะครับชุดเสื้อสูบลูกสูบแหวนรวมไปจนถึงชุดแคมกระเดื่องวาล์วนะครับจะทำให้เครื่องยนต์ของเราพังเสียหายนะครับอ้าวพบกันในคลิปหน้าครับคลิปนี้จบไว้เพียงเท่านี้สวัสดีเพื่อนๆครับ